ขึ้น
ล็อกไว้ยัง ล็อกไว้แล้วล็อกไว้แล้ว
ยกขึ้นมา
ไปแล้วมาไว้แล้วครับ
ยกขึ้นมา
ขึ้นไปแล้วที่เท่าไรสองไฮ สองไฮเล็กเสร็จงานแล้วไม่โคอ่ะตับได้แล้ว
ไปแล้วเหรอ
อยู่ก่อน อ้าวพอหนูอยู่ใน อุ้ยสมเด็จ องใหญ่
จับได้
เดี๋ยวหาใส่ถาดให้